สิ่งที่หลวงปู่พูดไว้เป็นไงเอ้าลูกพี่นาดูดิ นี่เหรอคำว่าพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ต้องเป็นพระผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงมรรคทรงผล เห็นไหมล่ะมีในหลักคำสอน กราบไหว้พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ สมัยก่อนมันไม่ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีอะไรนี่ลูก มีแต่พระอริยบุคคล พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นพระใบลานเปล่าเหมือนพระโพธิรักษ์ผลสุดท้ายก็ต้องมากราบสามเณรเป็นอาจารย์ หรือจะว่ายังไงอีกจะอะไรมาสอนกันล่ะ มันเป็นบ้าเป็นบอกันอะไรกันนักกันหนา ดูหลวงพ่อเมืองที่ เดี๋ยวนี้เป็นทิศเมืองแล้วนะ อายุเท่าไหร่แล้วแปดสิบปีแล้ว แต่ความตายมันจ้องอยู่อะ มันจะอยู่ไปถึงไหนล่ะ ถ้าบริสุทธิ์จริงทำไมจึงไม่ออกมาแสดงบ้างให้พระลูกพระหลานได้เอาแนวทางที่ถูกที่ต้อง ออกมาใช้บ้าง ทำไมจึงไม่อ่านอาหารบ้าง นั่นเรื่องของเรื่องมัน มันก็เทือนใจเราไม่ใช่เลยหรอก เราได้ยินได้ฟังว่าหลวงพ่อเมืองนี่ มีพระเป็นพระที่มีบารมีมาก จะเป็นผู้ที่ทดแทนองค์หลวงตาบัว พวกดาราที่ ไม่มาที่กราบหลวงตาก็จะพากันไปรวมกันที่นั่นกันหมด เราก็คิดว่า จะมีพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เลิศที่ประเสริฐ ฟังไปเรื่อยฟังไปเรื่อยจนถึงปัจจุบัน ผลสุดท้ายก็ดังที่เห็น มีอีกเยอะ เดี๋ยวนี้ ข่าวกำลังสะพัดแพร่ไปเยอะ พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ที่เคยทำผิดก็ หาวิธีการที่จะกลบเกลื่อนความผิดของตัวเองลบลิงลบลายลบไฟต่างๆอยู่ในสิ่งที่เก็บข้อมูลต่างๆสารพัดละ พยายามที่จะปิดปากคนที่รู้ที่เห็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่เริ่มแล้ว เริ่มวุ่นวายในวัดวาอารามใหญ่ๆแล้ว เป็นเหมือนที่หลวงปู่พูดจริงไหมล่ะ เป็นเหมือนที่หลวงปู่พูดจริงไหมลูก ที่เราพูดขึ้นนี่มันสมเหตุสมผลเรานะลูกนะ บอกว่าเราก้าวร้าว พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ไม่มีคำที่จะก้าวร้าวพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยทรงมรรคทรงผลไม่มีในพระรูปนี้ เราเอาตามธรรมตามวินัยนั่นเป็นเครื่องพัฒนา ดูพระองค์สังฆราชดิ ท่านออกมาขณะท่านออกมาขอร้องนี่เนี่ย เรื่องเงินเรื่องทองนี่อย่าจับจ่ายใช้สอยเงินทองเลยพระเรามันกำหนัก มีใครฟังไหมล่ะ มีใครประพฤติปฏิบัติตามพระองค์ไหมล่ะ ก็เห็นแต่เยาะเย้ยถากถางพระองค์ มีหลวงปู่ออกมาช่วยพระองค์ก็ยังเยาะเย้ยถากถางหลวงปู่อีกต่างหาก พวกเธอศาสนาไหนล่ะ ศาสนาพุทธหรือศาสนาเปรตศาสนาผีตัวไหนล่ะ นี่พวกเราก็ไม่ทราบ ไม่มีใครบอกไม่มีใครสอน ก็เละตุ้มเป๊ะไปด้วยกันเอาไปเอามาก็จะเป็นแบบประเทศล้มละลายเหมือนศรีลังกา เพราะว่าคนในพุทธศาสนาทำชั่วขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆพระเป็นต้นเหตุ มันก็น่าจะจบแต่มันไม่ยอมจบ ทำยังไงจึงจะมีเงินเข้าวัดเยอะๆนั่น ทำยังไงคนจะมาศรัทธาเราทำไมคนจึงจะรู้เรานั่นเริ่มแล้ว ทำไมคนจะเห็นเรารู้เราเขาจะได้มากราบมาว่ามาทำบุญกับเราได้เกตอย่างนี้อย่างนี้ มันก็คิดกันแค่นั้นน่ะ บาสกกับบาสิกาก็อยู่ด้วยกันเออทำอย่างนี้นะเจ้าค่ะทำงี้นะเจ้าขา มาสร้างโบสถ์ใหญ่ขึ้นขึ้นมาที่ลองเจดีย์ใหญ่ขึ้นมาที่หรือสิ่งของก่อสร้างต่างๆนี่ก็พุทธรูปใหญ่ก็มาที่ หรือทำเครื่องรางของขลังรุ่นนั้นรุ่นนี้อ้าวรู้จักคนนั้นคนนี้อ้าวคนนั้นเป็นโปรโมทให้อย่างนั้นอย่างนี้ เห็นไหมล่ะมันไปแล้วนะ พระก็บอกว่าโอ้ขอความเมตตาเนาะเขาไม่มีงานการจะทำให้เขาเอานี่ ความเมตตาเขาเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงเขาก็มีการงานจะทำก็เลยทำเครื่องรางของขลังให้เขาไปขายพอเขาได้เงินได้ทองเลี้ยงลูกเลี้ยงไอ้ผัวเขาเลี้ยงเมียเขาอ่ะเลี้ยงครอบครัวเขาน่ะก็สงสารเขาก็ว่า มันสงสารหรือเป็นความหลง แล้วหมู่ก็จะถาม พระพุทธเจ้าบัญญัติหรือว่า เมื่อสงสารบาสิกาเขาให้ทำเครื่องรางของขลังให้เขาแล้วเขาไปนั่งขายตามตลาดด้านข้างไม่มีเหรอ เละตุ้มเป๊ะไปหมดนะ พอลอกมาก็เอาแล้วด่าแล้ว หาเรื่องแล้ว ว่าเราประมาทจากจ้วงก้าวล้าวพระแม่ครูอาจารย์ ถ้าพระแม่ครูอาจารย์เทจะไม่คิดอย่างนั้น ออกมาช่วยกันที ถ้าเป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่จริงๆก็ออกมาช่วยกันที เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้กับพระลูกพระหลานที่ ต้องทำอย่างนี้นะลูกหลานพระวินัยต้องเป๊ะๆอย่างนี้นี่ศาสนาเราสอนอย่างนี้สอนแบบนี้ ทำบุญก็ทำแบบนี้ กฐินผ้าป่าก็เออบอกกันไปแจ้งกันไปให้ทราบไม่ต้องไปทำซองเขียวซองขาวหาเล่ลี่อะไรตามตลาดอันค้าหรอก ไม่ต้องเอาสังถังกระทงกระทานไปตั้งตามโน่นตามนี่นะ มันเหมือนกับพวกเรามันตายอดตายอยากไงพุทธเจ้าพากระทำเหรอ พวกเรานี่เป็นพระตายอดตายอยากกันหมดแล้วนี่ หลวงปู่กล้าพูดนะ นี่พระรูปเดียวนี่แหละจะให้คนด่าทั้งประเทศนี่ จริงไหมล่ะ หลวงปู่ล่าเขมบโตนี่โอ้ยเราระลึกถึงเมื่อไหร่เราน้ำตาร่วงน้ำตาร่วง จากลูกจากหลานไปไปเท่าหนออยู่นี่แหละ มีใครมาหลวงปู่ล่าเขมบโตไหมล่ะมีใครมาหลวงตาบัวไหมล่ะ อย่าถามพ่อแม่ครูอาจารย์นี่นะ ไหนล่ะสีหลวงตาบัว ไหนล่ะสีหลวงปู่ล่า พ่อแม่ครูอาจารย์พระก็ทำมาแบบนี้แบบนี้ แบบอย่างต่อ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 กันมาเราก็ทำไหม หลวงปู่ล่ามีทิฏฐิมานะไหม ถ้าพระรูปไหนทรงธรรมทรงวินัยพูดกันเรื่องธรรมเรื่องวินัยเรื่องมรรคเรื่องผลท่านดูนี่เป็นยังไงเป็นยังไงภาวนา อีพวกเรามันฟังไหมล่ะ ทำยังไงจึงจะศาลาใหญ่โบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ทำยังไงคุณหญิงคุณนาย หรือบริษัทใหญ่ๆก็จะมาอุปถากจะได้ได้มีเงินมีทองจะอยู่สบาย มีเงินไปร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านมีหลักคำสอนเลย หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเวลาที่ท่านละขัน ขนาดมีแต่ระดับมากราบมาไหว้ มีอันนี้เท่าไหร่เอาไม่พิจารณาเลยทรัพย์สมบัติของหลวงปู่มั่นไอ้ทรัพย์สมบัติของวัด มีนม ป๋องอยู่ ร้อยป๋องหรือเท่าไหร่นี่แหละ มีแค่นั้น ไม่เห็นว่าวัดหลวงปู่มั่น ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เอ้พวกเราทุกวันนี้เห็นไหมล่ะคนละโลกไหม เอาก็สร้างถาวรวัตถุในวัดวาอารามสร้างให้กับพระพุทธศาสนามันเป็นหน้าที่ของบาสิกาเขาอะ เราเป็นผู้บอกเป็นผู้สอนเป็นผู้ที่แนะ แต่เขามีเงินมีทองจริงนั่น ให้เขาสร้างที่ อืมอีฉันมีเงินอยู่พันล้านอีฉันมีเงินอยู่หมื่นล้านผมมีเงินอยู่พันล้านผมมีเงินหมื่นล้านแสนล้านผมอยากสร้างเจดีย์ผมอยากสร้างศาลาผมอยากสร้างอันนี้เพื่อเป็นถาวรและวัตถุในพระพุทธศาสนา ผมจึงมาภาวนาเกคณะสงฆ์ให้ชาติตามในนี้นี่เขาอนุโลมเขาสิอนุญาตเขาที่ อันนี้เป็นไงอ่ะ เพราะคุณหญิงคนนั้นก็มาเป็นลูกศิษย์ อืม บริษัทนั้นก็มาเป็นลูกศิษย์คนรวยนะก็เป็นลูกศิษย์โอ้เราพอมีเงินแล้ว เราจะสร้างโน่นสร้างนี่ขึ้นมาเป็นเหมือนที่หลวงปู่พูดไหมล่ะผมกราบขอขมาพ่อครูอาจารย์ด้วยนะ ผมมันตรงหน่อยนะ เออถ้าเขามาภาวนาขอโอกาสขอภาวนาสร้างมันก็มีในธรรมในวินัยก็ให้เขาสร้างเราเป็นผู้ดูแลมันจะตายกันหรือไงอ่ะ